สวัสดีครับเวช channel เวชวิชั่นนะครับผมวันนี้เวชจะมาพูดถึงประโยชน์สรรพคุณของเปลือกส้มกรรมวิธี เพื่อนำเปลือกส้มไปดูแลสุขภาพและรู้หรือไม่ครับว่าเปลือกส้มนั้นเป็นส่วนผสมในยาจากบัญชียาหลักสมุนไพรแห่งชาติด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วไปฟังกันเลย เหตุผลที่จะมาพูดถึงเปลือกส้มนะครับ เพราะว่าเวทเห็นกระแสนี้ค่อนข้างมาแรงพอสมควรนะครับ ก็คือกระแสนี้ครับ
มันจะกิ้ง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 ความตกใจหยุด เฮ้ย
ใช่ครับก็คือกระแสส้มหยุดของคุณแม่ติตางนั่นเองนะครับเขาถือว่ายอมรับนะครับว่านางมาแรงจริงๆครับส้มอ่ะหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วว่ามีประโยชน์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอ่ามีคอลลาเจนมาก มีวิตามินซีสูงทำให้กระปรี้กระเปร่านะครับผมมันก็เลยจะมาพูดถึงสรรพคุณของเปลือกส้มแทน เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนคงยังไม่รู้ว่าเปลือกส้มนั้นก็มีประโยชน์และมีดีไม่แพ้กับส้มเลยหลายๆคนคงจะรู้จักส้มและก็ชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มหรือผลส้มเองนะครับผม เพราะว่าส้มนั้นมีความเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ถูกจริตใครหลายๆคน มีวิตามินซีค่อนข้างสูง มีคอลลาเจน ช่วยทำให้ผิวพรรณนั้นสุขภาพดี รวมไปถึงส้มนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน A C B D ค่อนข้างสูง รวมไปถึงแคลเซียม โพแทสเซียม เหล็ก คอลลาเจน และยังช่วยในระบบขับถ่ายของร่างกายเราด้วยครับ สรรพคุณรวมๆของส้มนั้นก็คือหนึ่งครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย แล้วก็มีคอลลาเจนค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้ผิวพรรณนั้นเปล่งปลั่ง สุขภาพดีด้วยครับ สอง เพิ่มความสดชื่น เพิ่ม energy ทำให้ร่างกายมีความกระปรี้กระเปร่า สาม เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และก็ลดความเครียดได้ครับ เรามาเข้าเรื่องสรรพคุณของเปลือกส้มกันเลยดีกว่าครับ เปลือกส้มนะครับ รู้หรือไม่ครับว่าเปลือกส้มนั้นมีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึงสองเท่ากันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็คงไม่มีใครมากินหรอกใช่ไหมครับว่าเปลือกส้มเราก็ไม่แน่ใจว่ามันกินได้ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเปลือกส้มไม่มั่นใจในเรื่องว่ามียา มีสารยาฆ่าแมลงอะไรหรือเปล่ารวมไปถึงผลส้มนั้นมีรสค่อนข้างจะขมมากๆเลยนะครับ แต่สรรพคุณของเขาก็คือช่วยในเรื่องลดแก๊สในช่องท้องแก้ปวดมวนท้อง แก้คลื่นไส้อาเจียนท้องอืดท้องเฟ้อครับ มีงานวิจัยรับรองนะครับ เปลือกส้มนั้นสามารถช่วยในเรื่องอลดแก๊สในกระเพาะอาหาร ลดการอักเสบของกระเพาะอาหาร เสริมสร้างการทำงานของตับ แล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยครับ เพราะว่าไอตัวในส้มนั้นมีสารชนิดหนึ่งก็คือสารที่ชื่อว่าสารฟลาโวนอยด์แล้วก็สารเอเพอริดินนะครับที่จะช่วยในเรื่องต้าน มะเร็งหรือว่าช่วยในเรื่องเสริมสร้างระบบการทำงานของลำไส้เรานะครับ ก็คือเสริมสร้างระบบขับถ่าย อารมณ์ประมาณว่าดีต่อสุขภาพและก็ระบบขับถ่ายอีกด้วยครับ สองนะครับอโรมาหรือ essential oil หรือว่าน้ำมันจากผลของเปลือกส้มอย่างที่รู้ๆนะครับไอ้ผลส้มของเรานี่ก็จะมีน้ำมันตามต่อมของผลส้มก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้นะครับน้ำมันของผลส้มนั้นก็จะช่วยในเรื่องลดความเครียดคลายวิตกกังวล แล้วก็ทำให้ผ่อนคลายหลับสบายด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ยานะ แต่เราเอามาทำเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ตั้งไว้บนหัวนอนหรือไว้ในห้องก็ทำให้เรารู้สึกเฟรชชี่ทำให้เรารีแลกซ์สบายได้ครับสรรพคุณเด่นๆของเปลือกส้มเลยนะครับ หนึ่ง รักษาสิวลดผิวอักเสบครับ ก็เพราะว่าผลส้มนะครับประกอบด้วย oil หรือน้ำมันที่มีส่วนผสมของสารดังต่อไปนี้ครับ ก็คือสารซิตรัล สารเจรานิออล และไลนาโนออลครับผม เพราะว่าไอสารสามตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องลดการอักเสบ รักษาสิว เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบนะครับ ก็คือนำเปลือกส้มไปคั้นนะนำเปลือกส้มนะครับ ไปตำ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 ให้ละเอียดนะครับผม แล้วก็ผสมกับน้ำต้มสุกนะครับ จากนั้นก็นำไปทาผิวนะครับ หรือนำไปมาร์กนะครับ บริเวณที่มีผิวหรือผิวอักเสบหรือบริเวณที่มีสิวประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ วิธีนี้ก็จะสามารถช่วยลดอาการอักเสบลงได้นะครับ สองนะครับ ช่วยลดในเรื่องกรดไหลย้อนนะครับ ก็คือนำผลส้มประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัมไปตากแห้งนะครับ ไปตากแดดให้แห้ง จากนั้นก็นำมาทำเป็นชาครับ ผมก็คือนำมาต้มจิบเป็นชาต้มกับน้ำเดือด หรือว่านำมาใส่น้ำร้อนจิบเป็นชานะครับ ก็จะช่วยในเรื่องแก้กรดไหลย้อน ลดอาการระคายเคืองของกระเพาะอาหาร เหตุผลเพราะว่ามีโพลีแซคคาไรด์เป็นแป้งชนิดที่ไม่ละลายน้ำนะครับ และมีสารเทนนิน เฮมิเซลลูโลส ซึ่งสารเหล่านี้นะครับจะมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องลดกรดไหลย้อน ลดกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็ช่วยในเรื่องการย่อยท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่หลายๆคนคงไม่แน่ใจครับว่าไอ้เปลือกส้มที่เราจะมาทำเป็นยา จะแน่ใจได้อย่างไรว่าเปลือกส้มของเรานั้นปลอดภัยไร้สารเคมีจริงๆ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะนำเปลือกส้มมาทำยาใช่ไหมนำเปลือกส้มมาใช้ประโยชน์ ดังนั้นเราก็ควรจะไปเลือกแหล่งการซื้อนะครับ เป็นแหล่งส้มจากออร์แกนิกนะครับ หรือไปซื้อส้มที่รับรองว่าเป็นส้มมาจากออร์แกนิก ปลูกจากไร่ตามธรรมชาตินะครับ หรือ ถ้ายังไม่แน่ใจอีกนะครับ เวชมีวิธีการล้างมาฝากครับผม การล้างเปลือกส้มนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็คือนำน้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยนะครับเทผสมกันแล้วจากนั้นก็ใช้ ส้มไปล้างเลยครับ จากนั้นก็ล้าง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 ไปครับ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีหรือจะแช่ไว้ก็ได้ วิธีนี้นะครับก็จะช่วยเรื่องลดสารเคมียาฆ่าแมลงตามที่มันตามอยู่เกาะอยู่ตามผิวเปลือกส้มได้ครับ ต่อมามาพูดถึงสรรพคุณของการแพทย์แผนไทยกันเลยดีกว่าครับ เปลือกส้มในแพทย์แผนไทยนะครับก็จะมีเปลือกส้มอยู่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นส้มเช้า ส้มจีน ส้มซ่า ส้มต่างๆนะครับผม ซึ่งสรรพคุณหลักๆของเปลือกส้มทั้งหลายๆชนิดนี้ก็จะมีสรรพคุณในเรื่องอ่าช่วยในเรื่องรถวิงเวียน เวียนศีรษะหน้ามืดตาลาย หรือว่าแก้ลมวิงเวียนนั่นเองครับ แต่ก็รู้หรือไม่ครับว่าเปลือกส้มนั้นบรรจุอยู่ในยาสามัญประจำบ้านยาของยาแพทย์แผนไทยนะครับ ก็คือบรรจุอยู่ในยาหอมเทพจิตรครับสำหรับยาหอมเทพจิตรนั้นนะครับ เป็นยาที่มีสรรพคุณแก้ลมกองละเอียด หมายถึงอาการใจวิววิงเวียน หน้ามืดตาลาย คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ช่วยในเรื่องบำรุงหัวใจ บำรุงจิตใจให้ชุ่มชื่นนะครับ ซึ่งยานี้จะมีตัวยาสมุนไพรมากถึง สี่สิบแปด ชนิดเลย หลักๆก็คือดอกมะลิ ครึ่งหนึ่งของตำรับเลยนะครับ ผิวส้ม แปด ชนิด หมายถึงรวมถึงผิวมะกรูด ผิวมะง่ว ผิวมะนาว ผิวส้มตะรังกานู ส้มจุก ส้มจีน ส้มโอ ส้มเขียวหวาน และส้มซ่าครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับสรรพคุณหลักๆของเปลือกส้มนะครับ เพราะว่าเปลือกส้มนั้นก็มีประโยชน์ เราสามารถใช้เป็นยาแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ครับ อย่าลืมติดตามสองช่องทางนะครับ ก็คือ VachVision แล้วก็แฟนเพจ Facebook หมอไทยNewGen นะครับ เวชจะเสิร์ฟสาระความสนุกเพื่อสุขภาพมาสู่กันฟังนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ